ครับ สวัสดีครับ ช่างตุ้มครับ วันนี้นะครับ ผมทำหัวสีระบบเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็เครื่องข้าวกล้องก็เสร็จแล้วเหมือนกันนะครับ ใครอยากได้เครื่องข้าวกล้องตัวนี้นะครับ เป็นเครื่องมือสองนะครับ แต่ผมปรับแต่งเรียบร้อยนะครับ จะใส่ชุดร่อนบนให้ด้วย ถ้าเป็นเครื่องใหม่ๆ นะครับ ถ้าเป็นเครื่องใหม่ๆ นะครับ จากโรงงานนะครับ ตัวนี้ผมขาย 18,900 บาทนะครับ แต่ผมจะติดชุดร่อนนะครับ เศษฟางด้วยนะครับ เป็นเครื่องมือสอง มอเตอร์ผมปรับแต่งเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ระบบสายพานผมปรับแต่งให้ใหม่หมดแล้วนะครับ เครื่องนี้ผมจะขายราคา 12,000 รวมส่งนะครับ ค่าส่งน่าจะประมาณ 1,000 แล้วก็มาดูมอเตอร์นะครับ มอเตอร์มือสองผมนะครับ แต่ละตัวนะครับ นี่นะครับ ผมถอดออกมาแล้วก็เช็คระบบ ตัดตัวควบคุมความร้อนนะครับ แล้วก็อัดจาระบีกันความร้อนเข้าไปอีกนะครับ เพราะว่ามันเกิดการใช้งานที่นานนานมากนะครับ ก็ผมก็อัดจาระบีความร้อนเข้าไปนะครับ เนี่ยครับ ทำไมผมถึงเลือกมอเตอร์พวกนี้นะครับ เนี่ยครับ ของใหม่ ใหม่โรงงาน ทุกชิ้นประกอบกันนะครับ มอเตอร์ถึงได้ความร้อนขึ้นช้านะครับ แล้วก็เนี่ยครับ สายทองแดง เนี่ยเส้นใหญ่มาก เห็นไหมครับ แล้วก็ไม่มีรอยดำด้วยนะครับ ตัวไหนมีรอยดำผมไม่ใช้นะครับ ผมไม่ขายนะครับ ผมเอาไว้ใช้งานเบาๆนะครับ ครับ เดี๋ยวมอเตอร์ตัวนี้ผมทำเสร็จ ผมจะเอาขึ้นเครื่อง ที่ผมทำไว้เมื่อวานนะครับ ระบบหัวสี แล้วก็มีเครื่องแซม 10นะครับ คัดแยกพันธุ์ข้าวนะครับ แล้วก็เป็นเครื่องใหม่นะครับ ทีนี้ผมจะไล่ประกอบเครื่องใหม่ไว้เลยนะครับ ของแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นนะครับ แล้วผมก็จะอัปเดตให้ดูนะครับ ว่าราคามันเท่าไหร่ แต่เดี๋ยวจะทำเครื่องมือสองเครื่องนี้ให้เสร็จก่อนครับ ส่วนใครที่สนใจอยากได้เครื่องนะครับ มีทั้งใหม่และมือสองสั่งทำนะครับ แล้วแต่ลูกค้าจะเลือกนะครับ มีงบเท่าไหร่บอกผมได้ ครับ ยังไงก็ฝากติดตามคลิปต่อไปของช่างตุ้มด้วยครับ สวัสดีครับ